สารคดีชุดนี้มีการปรับเปลี่ยนพุทธศักราชตามปีปฏิทินปัจจุบัน ซึ่งนับวันปีใหม่ตามหลักสากล หนึ่ง มกราคม เมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตัดสินพระราชหฤทัยอย่างเด็ดขาดที่จะสละราชสมบัติในวันที่สองมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นั้น ในขณะที่สยามประเทศกำลังดำดิ่งลงสู่ยุคมืดอย่างแท้จริง อีกฝั่งของโลกที่เมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็มีเหตุการณ์มากมายเกิดขึ้นกับครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งเช่นกัน โดยเรื่องราวต่อไปนี้ถูกถ่ายทอดในหนังสือเจ้านายเล็กๆยุวกษัตริย์อันเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ผู้ทรงเป็นพระโสธรเชษฐภคินีของในหลวงรัชกาลที่แปดและรัชกาลที่เก้า ย้อนกลับไปเมื่อคราวเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองสี่เจ็ดห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำริที่จะสละพระราชสมบัติหลังจัดการเปลี่ยนแปลงการปกครองของบ้านเมืองให้เรียบร้อย โดยทรงมีพระราชปรารภถึงการสืบราชสันตติวงศ์ต่อจากพระองค์ว่า พระราชโอรสสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนเพชรบูรณ์ก็ถูกฆ่ามาแล้ว ผู้ที่จะสืบสันตติวงศ์ต่อไปควรจะเป็นโอรสสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงสงขลานครินทร์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอได้ทรงเล่าถึงเหตุการณ์ในปี สองสี่เจ็ดห้า ไว้ว่า สมเด็จพระพันวัสสาก็จะทรงมีเรื่องกังวลพระทัยยิ่งกว่าการเป็นหวัดของหลาน ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ตามกฎมณเฑียรบาลพระเจ้าแผ่นดินทรงมีพระอำนาจที่จะทรงแต่งตั้งพระบรมวงศ์พระองค์ใดเป็นรัชทายาทก็ได้เมื่อสวรรคตไปแล้ว รัชทายาทจะต้องทรงได้รับความเห็นชอบจากคณะเสนาบดีหรืออื่นๆตามสมัย ในเวลานั้นมีเจ้านายที่พระยศและพระบารมีสูงอยู่หลายพระองค์ และพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวก็อาจทรงมีพระราชโอรสได้ สมเด็จพระพันวัสสาจึงไม่ทรงเกรงว่าพระนัดดาจะต้องมาทรงรับภาระอันใหญ่หลวง แต่ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองจากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นระบอบประชาธิปไตยเมื่อพอศสองสี่เจ็ดห้ามีข่าวอยู่เนืองๆว่ามีการขัดแย้งระหว่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับรัฐบาล บางคนก็คงนึกถึงกรณีที่อาจทรงสละราชสมบัติได้และคงมีการศึกษากฎมณเฑียรบาลกัน ถึงอย่างไรก็ดีวันหนึ่งพระองค์ชายกลับมาจากโรงเรียนและมาบอกแม่ว่า มีเพื่อนที่โรงเรียนมาเรียกว่าองค์โป๊ยแม่ก็เข้าใจทันทีว่าแปลว่าองค์แปด เพราะก็นับภาษาจีนได้จากหนึ่งถึงสิบ แต่ก็ไม่ได้บอกอะไรพระองค์ชายเพราะท่านก็ไม่ได้ถาม และด้วยความที่พระองค์เจ้าอานันท์สุขภาพไม่แข็งแรงนักมาตลอด สมเด็จพระพันวษาจึงทรงเห็นว่าด้วยสภาพบ้านเมืองที่ไม่เรียบร้อย อาจมาพัวพันกับพระนัดดาของพระองค์ได้ จึงเป็นโอกาสที่จะไปศึกษาและรักษาพระพลานามัยเสียที่ต่างประเทศ ซึ่งพระชนนีสังวาลก็เห็นดีด้วย ในที่สุดวันที่ แปด เมษายน สองสี่เจ็ดหก ครอบครัวมหิดล สี่ คน พร้อมผู้ติดตาม ได้ออกเดินทางไปปีนังโดยรถไฟ เพื่อไปลงเรือไปยุโรป มุ่งหน้าสู่เมืองโลซานประเทศสวิตเซอร์แลนด์ สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอได้ทรงเล่าถึงเหตุการณ์ในช่วงปลายรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวไว้ว่า ปี สองสี่เจ็ดแปด เป็นปีที่นำการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงมาในชีวิตของครอบครัวมหิดล หรือจะพูดให้ถูกต้องคือ ราชสกุลมหิดล และนำความทุกข์ความกังวล มายังผู้ที่เจ้านายเล็กๆในราชสกุลนี้เคารพรักที่สุด คือสมเด็จย่าและแม่ เหตุการณ์ข้างต้นนำความกระทบกระเทือนอย่างไรมาสู่ผู้ที่จะต้องไตร่ตรองชั่งน้ำหนักของสิ่งที่ควรทำหรือไม่ทำ ตัดสินว่าสิ่งใดสำคัญสำหรับประเทศชาติ สิ่งใดจำเป็นสำหรับชีวิตและอนาคตของลูก จะเห็นได้จากเอกสารชุดหนึ่ง คือจดหมายของแม่ถึงสมเด็จพระพันวษา ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองสี่เจ็ดเจ็ด มีข่าวในหนังสือพิมพ์ประเทศต่างๆ รวมทั้งที่สวิตเซอร์แลนด์ด้วยว่า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวจะทรงสละราชสมบัติ และว่าพระองค์เจ้าอานันทมหิดลอาจเป็นผู้สืบราชสันตติวงศ์ เขาลงด้วยว่าพระองค์เจ้าอานันทมหิดลประทับอยู่ที่โลซาน แม่ได้เขียนถึงสมเด็จพระพันวษาเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนว่า พวกหนังสือพิมพ์ก็เที่ยวตามหาตัว ทีแรกเขาหาไม่พบ เพราะไปหาชื่อสงขลา เขาไปหาผู้ดูแลนักเรียน แกก็ไม่บอกให้ ก็เลยไม่พบ ทีหลังมีคนถ่ายรูปมาอีก ทีนี้เขาหาได้ เพราะไปถามที่ออฟฟิศที่มีรายชื่อชาวต่างประเทศ เขามาขอถ่ายรูป เพราะที่ลอนดอนเขาสั่งมาให้ถ่าย หม่อมฉันเองไม่อยากให้เขาถ่าย แต่ผลสุดท้ายก็ต้องยอม เพราะเขาบอกว่าถ้าไม่ยอม เขาอาจไปดักนันทะเวลากลับจากโรงเรียนก็ได้ ในจดหมายลงวันที่หนึ่งธันวาคม สองสี่เจ็ดเจ็ด แม่เขียนถึงสมเด็จพระพันวษาว่า เรื่องนันทะเกี่ยวข้องกับรัชทายาทนั้น หม่อมฉันเบื่อเหลือเกิน เพราะหนังสือพิมพ์ที่เมืองอังกฤษและฝรั่งเศสลง แล้วหนังสือพิมพ์ที่นี่ก็ลงบ้าง หม่อมฉันก็บอกทุกคนที่มาถามว่า นันทะเป็นรัชทายาทหรือ หม่อมฉันก็ปฏิเสธเสมอ หม่อมฉันมีความรำคาญอยู่ก็คือ ถ้าทรงรับให้นันทะเป็นคิงต่อไป ในเรื่องที่จะต้องยุ่งในการยศ ถ้าจะทรงรับแล้ว หม่อมฉันขอให้รับสั่งถึงการยศ อย่าให้ยุ่งมากนัก ขอพยายามทำเป็นคนธรรมดาให้มากที่สุดที่จะมากได้ วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองสี่เจ็ดแปด แม่มีจดหมายกราบทูลสมเด็จพระพันวษาว่า หลวงธำรงนาวาสวัสดิ์จะมาหาเพื่อพูดเรื่องพระองค์เจ้าอานันทมหิดล หม่อมฉันก็จะบอกกับเขาไป การรับหรือไม่รับนั้นไม่เป็นหน้าที่ของหม่อมฉันที่จะตอบแล้วแต่ใต้ฝ่าพระบาทและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หลวงธำรงนาวาสวัสดิ์มาเฝ้าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองสี่เจ็ดแปด และเดินทางกลับเมืองไทยโดยเรือบินวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองสี่เจ็ดแปด แม่ได้มีจดหมายไปกราบทูลสมเด็จพระพันวษาว่า เขามาพูดเรื่องรัฐบาลอยากให้นันทะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงลาออกจริงๆ หม่อมฉันก็ได้พูดกับเขาตามที่ได้กราบทูลไป คือการจะรับหรือไม่รับต้องแล้วแต่ใต้ฝ่าพระบาทและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเขาก็เข้าใจและทราบดี จะเห็นได้ว่าภายหลังจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดเสด็จไปรักษาพระองค์ที่ต่างประเทศทางรัฐบาลคณะราษฎรก็เริ่มดำเนินการติดต่อในการอัญเชิญพระองค์เจ้าอานันทมหิดลให้กลับมาขึ้นครองราชย์ตามกฎมณเฑียรบาลมาโดยตลอดซึ่งทางราชสกุลมหิดลก็ไม่ได้ตอบรับแต่อย่างใด เมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสละราชสมบัติในวันที่สองมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แม้จะยังไม่ได้รับการตกลงตอบรับจากราชสกุลมหิดล สภาผู้แทนราษฎรและรัฐบาลในขณะนั้นก็ได้มีมติเห็นชอบให้อัญเชิญพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดลขึ้นครองราชย์สืบราชสันตติวงศ์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่แปดแห่งบรมราชจักรีวงศ์เพื่อมิให้ประชาชนรู้สึกว่าประเทศนี้ได้ว่างเว้นจากการมีพระมหากษัตริย์ ตามกระแสข่าวลือที่สะพัดไปทั่วว่าการฉ้อราษฎร์บังหลวงของคณะราษฎรเป็นสาเหตุที่ทำให้รัชกาลที่เจ็ดทรงสละราชสมบัตินั่นเอง สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอยังทรงเล่าถึงเหตุการณ์หลังจากนั้นว่า แม่เขียนจดหมายถึงสมเด็จพระพันวษาลงวันที่หกมีนาคมสองสี่เจ็ดแปดว่า หนังสือพิมพ์อังกฤษฝรั่งเศสก็ลงกันเต็มไปหมด จนถึงพวกหนังสือพิมพ์ที่นี่ก็ลงด้วย เมื่อวันจันทร์ที่สี่มีนาคม พวกหนังสือพิมพ์ตั้งสี่พวกมาหาหม่อมฉันและก็ต้องพบเขา บอกว่าไม่อยู่เขาก็กลับมาอีก เขาถามถึงว่านันทะจะเป็นคิงหรือหม่อมฉันก็ตอบเขาว่ายังไม่ทราบเรื่องอะไรเลย ในวันที่หกและเจ็ดมีนาคมสองสี่เจ็ดแปดรัฐบาลได้นำพระราชหัตถเลขาพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสละราชสมบัติขึ้นเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร เจ้าพระยาวรพงศ์พิพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวังซึ่งเป็นผู้รักษาการให้เป็นไปตามกฎมณเฑียรบาล ได้นำพระนามพระราชวงศ์ซึ่งสมควรจะเป็นผู้สืบสันตติวงศ์ พระนามพระองค์เจ้าอานันทมหิดลอยู่ในลำดับที่หนึ่ง สภาได้ลงมติเห็นชอบในการอัญเชิญพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดลขึ้นทรงราชย์แต่วันเวลาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงสละราชสมบัติเป็นต้นไป และให้ตั้งในพันเอกพระเจ้าวรวงศ์เธอกรมหมื่นอนุวัฒน์จตุรนต์ นายนาวาตรีพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภารอนอและเจ้าพระยายมราชปั้นสุขุมเป็นคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์เนื่องจากพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่ยังทรงพระเยาว์และประทับอยู่ต่างประเทศ ในวันที่ เจ็ด มีนาคม สองสี่เจ็ดแปด คณะรัฐมนตรีได้มีโทรเลขอัญเชิญพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดลให้ขึ้นทรงราชย์ซึ่งไม่ได้ทรงตอบ จนสมเด็จพระพันวษาได้มีรับสั่งมาให้รับโดยผ่านกรมขุนชัยนาทนเรนทร วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองสี่เจ็ดแปด เจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรและนายดิเรกชัยนามได้มาเฝ้า และแม่ได้มีจดหมายลงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมไปกราบทูลสมเด็จพระพันวษา หนังสือพิมพ์มารบกวนจนทนไม่ไหว แม่จึงเชิญเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่และพระอนุชา พร้อมทั้งเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศรและนายดิเรกชัยนามหลบไปที่เมืองภูเขาโกอยู่พักหนึ่ง วันที่ สาม เมษายน สองสี่เจ็ดแปด แม่ได้กราบทูลสมเด็จพระพันวษาไปว่า วันที่ สอง เมษายนได้รับโทรเลขจากพระยาพหลว่า ผู้สำเร็จราชการและรัฐบาลอยากจะให้นันทะกลับเมืองไทยชั่วคราวในเวลาหน้าหนาวในราวเดือนพฤศจิกายน วันที่ สิบ เมษายน สองสี่เจ็ดแปด แม่ได้เล่าการพูดกับเจ้าพระยาศรีธรรมธิเบศรไว้เป็นดังนี้ เจ้าพระยาศรีได้รับคำสั่งจากรัฐบาลให้อยู่โลซานต่อไป จนกว่าจะได้รับคำสั่งอีก เจ้าพระยาศรีเองไม่ทราบว่าจะให้อยู่ต่อไปทำไม แต่นึกเอาเองว่าบางทีจะให้อยู่คอยเพื่อจะเชิญนันทะเสด็จกลับชั่วคราวสำหรับให้ราษฎรเห็นว่าได้มีพระเจ้าแผ่นดินจริงๆไม่ใช่แต่ชื่อหรือหลอกกันเล่น ทีแรกเจ้าพระยาศรีเห็นว่านันทะไม่ควรไปโรงเรียนให้มีครูมาสอนที่บ้าน หม่อมฉันก็ตอบไปทันทีว่าหม่อมฉันเห็นตรงกันข้าม เพราะการเรียนคนเดียวจะทำให้เด็กไม่อยากเรียนเพราะไม่มีคนแข่งและไม่สนุกเลยที่ไม่ได้มีเพื่อนจะทำให้นันทะไม่มีความสุข ที่ต้องแบกยศพระเจ้าแผ่นดินจนไม่มีเวลาจะเป็นเด็ก และพระเจ้าแผ่นดินก็จำเป็นมากที่จะต้องปะปนกับคนอื่นจะได้รู้จักนิสัยคนทั่วไป จะเป็นประโยชน์สำหรับบ้านเมืองที่มีการปกครองอย่างประชาธิปไตย เจ้าพระยาศรีก็เห็นด้วย เมื่อเจ้าพระยาศรีจะไปจากโลซานหม่อมฉันก็บอกให้เป็นที่เข้าใจอีกว่าทั้งลูกและหม่อมฉันไม่มีความต้องการยศและลาภเลย แต่การที่นันทาต้องรับเป็นพระเจ้าแผ่นดินก็เพราะเห็นว่าเป็นหน้าที่ต่อบ้านเมืองเพราะฉะนั้นจะทำอะไรต่อไปขอให้พูดกันดีๆอย่าบังคับและตัดอิสรภาพจนเหลือเกิน และสำหรับร่างกายและการศึกษาแล้วขอให้ได้เต็มที่เวลานี้เป็นเด็กก็ขอให้เป็นเด็ก พระเจ้าแผ่นดินที่ร่างกายไม่แข็งแรงและโง่ก็ไม่เป็นสง่าสำหรับประเทศ หม่อมฉันรู้สึกว่าอันตรายภายนอกสำหรับนันทะคงจะมีน้อย ที่หม่อมฉันวิตกอยู่ก็ถึงเรื่องที่นันทะจะไม่ได้มีความสุขอย่างเด็กมากและกลัวการศึกษาจะได้ไม่เต็มที่ ที่หม่อมฉันไม่ใคร่กลัวอันตรายภายนอกก็เพราะว่าเราไม่ได้อยากจะเป็นแต่ต้องรับเพราะเห็นแก่บ้านเมืองที่อาจไม่สงบได้ สมเด็จพระพันวษาทรงพอพระทัยในการพูดโต้ตอบของแม่มาก ได้พบร่างลายพระหัตถ์อยู่ในซองจดหมายจากแม่ลงวันที่สามเมษายนสองสี่เจ็ดแปด ฉันต้องชมเชยสังวาลอีกครั้งหนึ่งฉลาดเป็นอัศจรรย์ ใจเย็นพูดโต้ตอบงดงามอย่างน่าพิศวงกับเจ้าพระยาศรีธรรมาธิเบศร บุญของฉันมาได้ลูกสะใภ้เช่นนี้ บุญของหลานที่มีแม่ที่เลิศ ไม่มีใครมาดูถูกได้ว่าเลวทราม ฉันพูดนี้ปลื้มใจด้วยเศร้าใจด้วยจนน้ำตาไหล นอกจากนั้นในหนังสือเล่มเดียวกัน ยังได้ถ่ายทอดความกดดันของสมเด็จพระราชชนนีไว้ด้วยว่า จากจดหมายของแม่ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองสี่เจ็ดแปด เราจะทราบได้ว่าการขึ้นครองราชย์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดลทำให้แม่มีกังวลเพียงไร การที่นันทะจะต้องไปเล่นละครเป็นกษัตริย์นะไม่ดีสำหรับเส้นประสาทเลยแต่เมื่อจำเป็นจริงๆก็ต้องทำการว่าการนินทาก็นำความรำคาญความน้อยใจมาให้แม่บ้าง แม่ได้พูดถึงการให้พระเจ้าอยู่หัวลาออกหลายครั้งเช่นในจดหมายลงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองสี่เจ็ดแปด ถ้าคนรังเกียจหม่อมฉันที่ไม่ใช่เจ้าก็ควรจะรังเกียจนันทะและลูกหม่อมฉันทุกองค์ ถึงพ่อจะเป็นเจ้าใหญ่นายโตก็ตาม ลูกจะรับแต่เลือดพ่อเท่านั้นไม่ได้ต้องมีแม่อยู่ครึ่งหนึ่ง ถ้ารังเกียจกันและเห็นว่าหม่อมฉันไม่สมควรเป็นแม่กษัตริย์ก็เอาออกเสียแล้วกัน ก็หากษัตริย์ใหม่ที่แม่เป็นเจ้าด้วยจะได้สมเกียรติยศ วันที่ สิบหก ตุลาคม สองสี่เจ็ดแปด แม่เขียนว่า เรื่องคนรังเกียจหม่อมฉันว่าไม่ใช่เจ้านั้น หม่อมฉันไม่รู้สึกทุกข์ร้อนมากเสียแล้วถ้ามีคนรังเกียจกันจริงๆก็ขอให้รัฐบาลเอานันทะออกจากกษัตริย์เสียก็แล้วกัน เพราะถึงจะรังเกียจอย่างไรหม่อมฉันก็เป็นแม่นันทะเปลี่ยนไม่ได้ หม่อมฉันอยากให้ใครๆเข้าใจเสียจริงๆว่าหม่อมฉันไม่อยากได้ยศศักดิ์ขึ้นชื่อว่าเป็นพระราชชนนีหรืออะไรเลย หม่อมฉันไม่เคยอยากได้ยศศักดิ์แต่ไหนแต่ไรแล้ว ที่หม่อมฉันต้องการก็คือมีโอกาสอบรมลูกให้เป็นคนดีจะได้ทำประโยชน์ให้แก่บ้านเมืองได้ หนังสือพิมพ์ไปลงว่าแม่เปลี่ยนถือศาสนาคริสเตียน จดหมายลงวันที่ สิบห้า เมษายน สองสี่เจ็ดเก้า แม่เขียนว่า คนอยากหาเรื่องว่านันทะกับหม่อมฉันอยู่เสมอ ทำให้คนเห็นว่าเลวไม่สมที่นันทะจะเป็นกษัตริย์ หม่อมฉันเบื่อเสียเหลือทนทีเดียวอย่างนี้เมืองไทยจะเจริญไปอย่างไรได้ คอยแต่หาเรื่องว่ากันทำอะไรก็ไม่ดีสักอย่างเดียว คอยแต่หาผิดสิ่งที่ดีไม่มีเลย หม่อมฉันรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าไม่สมหน้าที่แม่คิงเพราะเป็นคนธรรมดา และจะทำเป็นคนใหญ่คนโตก็ไม่เป็น ถึงกับมีคนไทยคนหนึ่งที่ผ่านมาโลซานว่า เขาให้ใส่หน้านางเอกก็มาเล่นเป็นสาวใช้และนันทะก็เหมือนเด็กธรรมดา หม่อมฉันจะยอมให้เป็นตุ๊กตามีเครื่องให้ไขได้ตามใจไม่ได้ หม่อมฉันได้เขียนหนังสือไปถวายพระองค์อาทิตย์หนึ่งฉบับแล้วถึงเรื่องการพวกนี้ และบอกว่านันทะยินดีลาออกที่สุด ที่ต้องทนอยู่ก็นึกว่าจะทำประโยชน์ได้บ้าง เมื่อมาทำแต่ความเสียเกียรติยศแล้วจะมานั่งทนอยู่ทำไม หม่อมฉันรู้สึกว่าเรื่องนันทะนั้นทรงปรึกษากับสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระนริศและคณะผู้สำเร็จราชการว่าจะลาออกดีไหม ถ้าลาออกจะทำความกระทบกระเทือนอะไรบ้าง หม่อมฉันเองยินดีและเต็มใจอย่างที่สุด เพราะเบื่อในการเล่นละครในเรื่องที่ไม่รู้จักจบ และเป็นเรื่องที่หม่อมฉันไม่เห็นสนุก สภาผู้แทนราษฎรในขณะนั้นมีมติเห็นชอบให้อัญเชิญพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอานันทมหิดลขึ้นครองราชย์สืบราชสันตติวงศ์ขณะอายุเพียงเก้าพรรษาเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่แปดแห่งราชวงศ์จักรีเมื่อวันที่สองมีนาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด และมีการติดตามเพื่อให้กลับมาครองราชสมบัติอีกหลายครั้งแม้จะมีเงื่อนไขโดยตกลงกับสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเอาไว้ว่าจะให้รัชกาลที่แปดกลับมาปกครองเมื่อสำเร็จการศึกษา นั่นหมายความว่าในตลอดช่วงเวลาสิบปีที่แผ่นดินสยามไม่มีพระมหากษัตริย์ประทับอยู่ ผู้ที่กุมอำนาจสิทธิขาดของประเทศก็คือคณะราษฎรและคณะผู้บริหารสภานั่นเอง